ธนญชัย สจ.วิชิตเมืองแปดริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อันนี้ซ้อม2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมที่บ้านครับสระแก้วครับ
อ๋ออยู่ที่สระแก้วเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นี่
ก็มีเพชรเอกครับแล้วก็นักมวยในค่ายหลายคนครับ
ก็พวกในค่ายที่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 20ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
59 60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับมรกต
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ฝีมือไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะเพราะเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นี่เดือนไหนจำได้ไหม
ครับ เดือนนี้ครับวันที่ 2ครับ
อ๋อ อ๋อได้มาขยับแล้วเมื่อตอนต้นเดือน
ครับ ครับต้นเดือน
วันนั้นต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่บูรีนาครับ
อ๋อวันนั้นเจอใครครับ
เจอสิงห์ดำรถบ้านสมใจ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
อ๋อชนะคะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่เมื่อ
ต่อ128
แล้ววันนี้
120มา125แต่เขาบอกว่า126ครับ
อ๋อก็คือยังไม่รู้ว่าจะเป็น126หรือ125ใช่ไหมแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรละสบายสบาย
ครับสบายสบาย
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
จำไม่ได้ครับ
หลักร้อยถึงไหม
จริงครับ
ได้เนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดสระแก้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสระแก้วแล้วก็ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย